นี่เป็นที่กลางเต็นท์ วันนี้เราจะขึ้นไปยอดดอยขุนตานกันนะครับ ชิวๆครับ เหนื่อยไม่เหนื่อยดูจัดเกียร์
กำลังจะ 11 โมงไปกันต่อครับเป้าหมายคือยอดดอยขุนตาน
จะถึงกี่โมงนะ
น่าจะอีกชั่วโมงครับชั่วโมงจะกลับละ เพราะ เดี๋ยวให้กิโลอ่ะเดี๋ยว นี่มันหนักกว่าเดียวนะ ภัยพิบัติทัวร์ ยังไม่ทันทัวร์ก็เกิดภัยพิบัติ เบรกก่อนเด้อ กูจะเบรกละใครจะเบรกไปกูเบรก คุณยังไม่รู้นะครับว่าผมต้องเจออะไร เชิญครับ
ไปเลย
ต้องเหงียนหน้ายี่อะไรกันเนี่ย
อะไร
โอ้มาเงียนก็มาเงียน
นะครับ เหนื่อยไหมครับ
โอ้ย acting เอามันต้อง acting เอาคอนเทนต์กัน
ดู อันนี้คิดได้อีกเลยนะครับทุกคน ความจริงนี่ชิวๆมากดูจากตางขึ้นมานะ
เอานะ
ชิว
เนินแรกก็ชิบหายแล้ว
โอ้
กูเริ่มอยากถอดเสื้อกันหนาวแล้ว
เอาเลย
สู้ๆครับทุกคน แค่นี้สบายมาก
ถึงแล้ว
มิงกะลาบา สบายดี สุดิตา สุลมัสดา
ผมเหมือนเขาเอารถ มากันเขาเอารถมา
ไม่เอาเลย จะได้ชุดหนึ่ง
ชิวๆชิว
ยาเหลืองจะเยียวยาคุณทุกสิ่ง ยังไม่ได้ใจเลยเนี่ย คุณ
อย่าง
โอ้ยังไม่ได้ใจ
ๆยะ ถุงน้ำ นี่
ถุงแตกในกระเป๋าอย่างเงี้ย
ไม่ได้กี่ละ
หมอ
สู้ๆครับทุกคน
มึงบอกตัวเก่าเด้อ
เรามาตอนนี้ได้ประมาณยังไม่ถึงครึ่งทาง
เฮ้ย อุโมงค์ หมูอุโมงค์ เข้าไปเลย ไหนเลย
แต่พูดแล้วกูมองว่า
ไปเลย
ตรงมานี่ หนึ่ง อ่ะไม่ได้ถ่ายได้กันตั้งหน้า
เป็นยังเป็นยัง
จะเป็นนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ไปได้แฮมได้ไปเฮ้ย
พอแล้ว
บางระจันไม่มีวันแตก
ข้างในมีเซเว่นครับ
100 เมตรเจอเซเว่นแล้วครับ
เซเว่นเซเว่น ไปถ่ายยี่ห้อนะลุงหันได้ คนละยี่ห้อ ผมไม่ได้พูดนะครับลุง
จริงครับ
เมาก็ถ่ายนะ
จดหมายเมาแล้วขับโห
ล้างถ้วยอ่ะ ไปนู่น พวกเราซื้อมา1,300หน้าที่เดียวของเรากับติวไปกดมานะครับปล่อยมันนำไป
ขณะนี้เวลา ตี 3 กว่า เรากำลังเดินทางไปยัง ยอสีเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น ไม่รู้เราจะไปถึงกันกี่โมง เฮ้อ
อ๋อดอยผาทองแม่เอา เรียงเห็นป่ะ ต่างเงาก็มา
คนก็เหงามาก็เหงา
มาหมูไทยไง
เอาแบบไหน
เนี่ยไทยเนี่ยก็ไปแบบไหนไทยหุบเนี่ย
สุดยอดครับ ผู้พิชิตยอสี หุ่นถอยแล้ว สูงสุดบัจเจบนดอย
แต่
ถึงเปิ้ลรอคอยเปิ้ลกระตึงไปหาตัว เดี๋ยวครับแสง
รายการนักนะ
มันหันป้ายหนักเลย
ไปมืด
1 2
เก็บ reference ไว้จะเอาไว้ไปสมัครขึ้นไอ้ โมโกจู โมโกจูนี่เดิน5 วัน ไอ้พวกนี้ถอยไป
เอาเตรียมตัวมา
เออเดี๋ยวเอาไปเอาวิว
ดูหมด
พอเล็บที่ไอ้โมไทยก็ได้มั้งโมไทย
เห็นไหม
พูดพี่แบบสู้ที่มาล่ะ
ส่งไปแล้ว
มีไหน
เดี๋ยวเอาเลน 1.5ลองถ่ายหลายหลายเล่นก็ได้ เปลี่ยน
ทางนี้หมาน้อยลงมาแล้ว
ยอสี่
หนึ่ง
ทริปนี้พี่แก้ความจะไรในตัวพี่ได้แน่นอน
ตัวหนังสือมันก็เป็น
บานำความภัยพิบัติมาให้
อย่างเงี้ยเหลือครับก็ได้ตัวสีถ่ายไปหลายๆรอบน้องถ่ายหลายๆเล่นเดี๋ยวเปลี่ยนกันถ่าย
แล้วฝนจะตก โอ้ย โคตรสวยเลยครับพี่น้องมาแน่มาแน่
เอาเปิดแล้วนี่บ่หรือเปิดไลฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเลือกชาฝั่ง
ไอ้บุญ ไอ้บุญอดีตอยู่ไม่นาน ตำนานจะอยู่กับคุณตลอดไปเปิ้ลอ่านให้พี่ไหลลงนี่บอก
เฮ้ย เสาไม่ได้หักแล้วนะ
ครับ อุ้ยดูดิ ทุกคนนั่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
ไอ้ห่าเอ้ยก็แพนกล้องไปสิ นั่นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ วิวจะคล้ายๆน้องๆภูทับเบิกนิดหน่อยนะครับ
เฮ้ยสวยกว่า
เอาได้
ว่าจะตื่นมาทำอะไรกินกลางคืน2 ทุ่มแล้วเงียบกิ๊บเลยก็เลยไม่ออกมา
ฝนตกด้วยอ่ะ
ครั้งนี้ ภัยพิบัติทำอะไรเราไม่ได้ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ชายผู้นำความภัยพิบัติมาทริปนี้เขาไม่ใช่ตัวซวยอย่างที่เรากล่าวขานไว้
เอาลบความสุข
เป็นยังเป็นยัง
เดี๋ยวก็ไปเลือก
เป็นจ้าเป็นหน้า
สุดยอด โอเค โอเค
หาโหนต้องเข้าละ พอเสียงลมเข้ากล้องเหรอ ครับก่อน หาลูกหาเมีย
แอปนี้มันปลอมใช้ได้
ให้ไว้บอกให้เถอะ
เออ
ผู้พิชิตยอสี่ครับ เย้
ถึงแล้วกันเนี่ยยังเวอร์บัก เนี่ยร้านที่เขาจอดที่แรกใช่ไหมร้านมันเนี่ย ร้านข้าว เออ ไม่คุยป่ะ
ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากเคาน์เตอร์ครับ
ซ่อมมุมแพง